แซม นี่ยัง
ฮะ ไอ้หำใหญ่มา
ฮะ
ไอ้หำใหญ่มา
หำใหญ่ผู้ใดหำใหญ่
ไอ้ซาดไหมไอ้ซาด
<laughs>
เจ้าเขามาไหม
โอ้ ซาดใด
โอ้ผมเปิดน้ำครับเนี่ยพรุ่งนี้ผมจะมาขุดดิน
โอ้
สู้มากเลยครับ
สูบน้ำสิมาขุดดินบ่
มาครับ
คือขยันแท้ปะ
เออซ้ำนี่ละ
อยากได้เมียแล้วบ่
อยากได้เมียแห้ง
แมคโครบ่อยากได้แล้ว
อยากได้คือเขาอยากได้สองอย่างนะ
อ๋อ ปาด
เมื่อย
ฮะ
เมื่อย
นี่ยังเมื่อย
โกยโกยเนี่ยจนเมื่อย
บ่
ครับ
เอ๊ะก็เมื่อยแน่ล่ะ
แล้วมือ อื่นเขาจัดการเต็มระบบเลยเนี่ย
เต็มระบบครับคันฝนบ่มาเด้อ คันฝนมาก็ตัวไผตัวมัน
โอ้ย มามือนี้มือเดียวล่ะ
บ่
มันบ่มากกับบ่มา
บ่มาก็บ่มาแต่ว่าที่แน่ๆบ่ต้องมา
แมน โอ้ยมันต้องว่าอย่างไรสู่ปานนี่แหละ
บ่ฝนนะ <laughs>
ไปมา
เอ้าผู้ใดมาวะ
ทำไง
ฮะ
ทำไง
หำใหญ่บ่
ตะตุงผ้าอื่น
บ่
เดี๋ยวเอาแบบนี้ขึ้นรถไปเลยได้หรอ
โอ้ได้เลย สรุปแล้วให้พี่มิมขับรถไถกลับบ่ดิ
เดี๋ยวได้ต้องไปเอาเฉลยไหม
เออเดี๋ยวพี่มิมขับกลับให้ เดี๋ยว
ฝากเลยดิ
ได้ ไม่ยาก โอ้รถใครมาครับ
โอ้ย เจ้านี่มาหาปล่อยซา
มัน คล้ายๆรถปราสาทเลย
ซา
แม่นบ่
ไอ้ซาดไอ้ซาดหรือเรียกว่าไอ้ซาดไอ้ซาดผมเป็นไอ้ดิไอ้โอ้สวัสดีครับไอ้ซาด
<laughs> โอ้ สวัสดีครับป๋า สวัสดีครับ
กินอะไรได้มาเนี่ย
โอ๊ต
โอ้ยล่างก็ได้ นี่ดิขี้ต้มกลับรถสักคันเนี่ยเนาะ
โอ้คนเอ้าสวัสดีครับโอ้มีแต่คนดังเลยนี่
โอ้
เจ้าทำข่อยไปกินปลาบ่
โอ้
อ๋อไปกินเบียร์
โอ้จัดไป
ปะกินน้ำได้ปะ
ไปนั่นกัน
ไม่ได้เจอหลายวันครับ
เดี๋ยว ยังไงนี่จะขุดยังไง
จะขุดอย่างนี้แหละทั้ง
นี่ของนี่เจ้าขุดไปก่อนวะ
ครับ
ขุดไปก่อน
เอาคันนั้นมาลงนี่เลยได้ไหม
ได้เลย
จะได้ไม่ต้องไปย้ายคันนู้น
ขายเลย
ฮะ
ขาย
โอ้
ไปเลยเรื่องหนอน
นี่ครับสองเสียครับมาด้วยกัน เราจะเป็นคู่บัดดี้กันครับ
มันจะวิ่งได้นี่
เอา
ฮะ
ไม่รู้ ทางก็ซ่อมเอาละเนาะ ถ้าฝนบ่มานะ รักนี่เอาไว้เด้อ ครับ
อันนี้บ้านใคร
ครับ
นึกโทษนะไม่ได้ไปงานบวชเนี่ย
โอ้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ไปเอารถเขาล่ะ
ฮะ
ไปเอารถไปโคไหม
เดี๋ยวผมต้องเอารถไถไปเก็บ
เอาแล้วรถเครื่องล่ะ
เดี๋ยวไว้ฝากไว้นี่ก่อนมาป้ามา เลยไปเลย บ้าน บ่ฮู้จักเขาดอก
ปลาบ่ปลาบ่ ปลาบ่
ปลามีอยู่ มา มาเลยเลยเลยปลาเลยสบาย
หน้าได้ไหม
ไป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 หน้าตรงมาก่อนตรงมาก่อน
รอหน้าได้ไหม
ครับไปไป
รอหน้าได้นะ
ได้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 ปะจมเร็วรู้
ว่าหกล้อนี่ ทางมันแน่นไหมนี่
ครับแน่นไหม วิ่งได้ไหม
ได้ราคาไหมครับ
ได้อยู่ปะ
เดี๋ยวจะป๋า
ครับราคาต้องได้นะมันแพงอ่ะปะ
ไทยสูบ
ครับ
เอาจอบไปได้ป่ะ
เอาไปเพื่อรถ น้ำมันแพงปะมันต้องได้ ไม่ได้ไม่ได้
น้ำมันขาดแคลน
ปาด แต่งตัวโกปันหาน
คุยกับแฟนก็ต้องดับไฟ
ยังเถ่ายังรอไหม
ท่าน
ฮะ
ทำ
ไอ้กาย
เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปเลย
แซมมันแห้งหรือเปล่า
เดี๋ยวไปเซฟตั้งตรงนี้ก่อน
สูบมันสุดหรือเปล่า
ของมันหลาย
ขึ้นแล้วหนามันมาม่าแล้วนะ
โอ้ ป๋าชาติครับ
กินน้ำก็ไม่ได้ซื้ออะไรฝากเลย
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ น้ำเปล่าก็ได้น้ำเปล่าก็ยังดี
น้ำเปล่าไหม
เอาครับ
โอ้
บูขอบคุณครับ
โอเคแซมนะ
นี่ครับป๋าชาติ ป๋าชาติเจริญทรัพย์
โอ้ยหยาเนาะเป็น
เป็นตะกินบ่เป็นตะกินบ่
ตะกินเนาะเป็นตะกินเนาะ เป็นตะกินเนาะ
เฮ้
แซมเนาะ โอ้นี่เอาแล้วแต่จะเอานี่
ครับ
จอยถึงนรกเลยบ่
เจาะถึงนรก
โอ้ เอาเลยให้แก้ตรงไม้เอาเลย
ฮะ
โอ้หลายอยู่
ไรปะ
กบให้กบตัวใหญ่เฮ้ย ดูนะกบมา เออโอ้ไปเจ้า โอ้
เอาเอ้ยเอ้ย ไป เอาคันนั้นมาลงนี่เลยได้ไหม
ได้
ไม่ต้องย้ายคันนั้นมา ของประตุงอะไม่ต้องย้ายมา ปามาตักแทนได้ไหม
โอ้มา
โอ้ขอบคุณครับ
เฮ้ยขึ้นได้ไหมวะ ขึ้นได้ไหมวะ ลงยัง มันจะเป็นล้านวะ
แล้ว
นะ
อู้ปลา มี
เฮ้ยอุดนี่นะเนี่ยอุดนี่นะ อุด ลงไป
สวัสดีครับอยู่กับผมชาร์จเจริญทรัพย์นะครับ
ไอเดี ยเฮียจัด
<laughs> เอาโอ้
โอ้ไอเดียสุดจัด
สุดจัด
เอา
พี่ทินครับ
โอ้
กนิกาจ้าหรือว่าทินทบัณฑิต เสียงหล่อครับเสียงหล่ออาชีเสียงหล่อ
เอาวะล่ะ เอา3 นาที ไอเดียเฮียจัดเลยกัน
ไอเดียอะไรนะ
ไอเดียสุดจัด
ถ้าเราผลักป๋าชาติลงไปนั้น จะเป็นยังไงแซม
โอ้
เฮ้ยแซมยาแซมโอ้ แซมนี่โหดร้าย
งบเท่าไหร่แซม
ฮะ
งบกี่บาท
มัน 6-7 พัน
โอ้นั่นพอดูได้
โอ้แห้งแล้วไปเบาเครื่องนะ
บอกเครื่องอ่ะ
เราทำไมรับบอก
ไม่เบากับเบา
เราทำไม
เพราะว่าน้ำมันขาดช่วงแล้ว
พอแล้วไม่ต้องถ่ายแล้ว
ฮะ
โอเค ไม่
เอาถ่ายไป
บอ พอแล้วดับเลยดับเลย
โอ
ดับ
้
เพราะว่าไอ้บอกเดี๋ยวมันไม่ถ่าย มันเดี๋ยววันหลังค่อยถ่าย
ครับ ไปละ
ไป
เดินทางไปเอารถครับป๋าเหมาเขาบอก
โอ้ย แมวมีน้ำกินมั้ยล่ะ
ป๋
เอาน้ำป่ะ
าเหมาเท่าไหร่
อันไหน
เห็นงาน
โอ้ยของไอ้ชิดมันซื้อที่4
บอ โอ้
ล้านน่ะ
นี่
ตรงนั้นน่ะ30 ไร่อะ4 ล้าน
4 ล้าน
ประมาณเกือบ3.8 ล้านมั้งค่าโอนค่าอะไรตรง
โอ้
โอเคจะปลูกอ้อย ก็ไปล้มต้นไม้
เอาว่าพี่เดี๋ยวผมตายเลยเว้ย
บอมัน
มันจะค่ำก่อนป่ะ
น้ำ
ไปช่างสัน
ไม่ใช่
น้ำมันแห้งพอดี
ไม่ใช่เดี๋ยวไปทำคลิปนั้นไม่ทัน
อ๋อครับ
ไปทำคลิป
ใครขับ
โจ้
อ๋อ
เราให้ทินถ่าย
ครับ บัส
โอ้ยไม้เท้าเลย
ไม้เท้ายอดทองตะบองยอดเพชร
เฮ้ยท่านปุโรหิตเหรอ ฮะท่านเปรียบเสมือนวัตถุโบราณโอ้โห ท่านยังอยู่เนี่ย
อายุยังน้อยก็อย่างนี้แหละ
นี่ เมื่อไรจะตาย
โอ้ยแรงแรงแรงป่ะ แรงแรงแรง
ได้ยัง
บาปดิ
โอ้นี่สาย
บาปดิเจ้า
หายตัวได้ไหม หายตัวดูหน่อย
อ่ะโอเคครับ
หายตัวแล้ว ลงน้ำให้ดูหน่อย
ป๋าชาติก็หยอกคนแก่ครับ
เร็ว
ขนาดนี้ต้องเอาอันนี้เป็นกระ
เดินจรัด
นี่เผาไหม้ไหมเผาไหม้ฮะ
เดินจรัด
เอาไปใช้จุดไหม้ไหมนี่
โอ้ยลุกขึ้นเลยอ่ะ
อันนี้กระท่อมใครฝา ขายแตงโมใช่ไหมที่ขายแตงโมบอก
ของไหน
เป็นไงบ้างครับ
นี่เลยพี่มิ่ม
หายใจมูหยุดเลย
คืออยู่ ไอหัวตัวนั้นเราทำยังไง
ไหน
ตอนแรกกันเป็นอะไรไอตูดรถไถลงมาเขาเรียกอะไรไอที่มันหมุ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 นนะ
ก็มันเป็น PTO ไงครับ
อ๋อ
ที่เขาปั่นโรตารี่อ่ะ
PTO
ครับ
โอเคโอเคก็ต่อ PTO
มันประหยัดน้ำมัน
นะ
ครับ คือเราไม่ต้องเร่งเครื่องอ่ะมันมูเล่มันใหญ่แล้วมันทด ปั่นได้เร็ว
แล้วไอ พญานาคนี่ก็แบกมากับรถไถเนี่ย
มีรถรับส่งมาครับ
อ๋อนึกว่าแบกกันมาด้วย
เนี่ยว่าจะขากลับว่าจะเอาขึ้นรถไถเนี่ยไป
อ๋อ
หาเชือกมัดหน่อย
มันแก่กันด้วยแล้ว
โปรเจกต์นี้หมดไปเท่าไหร่
หมดไป 4-5 พัน
4-5 พันใช้เวลากี่วัน
ครับ 1 วัน
1 วันในการสร้าง
ครับ
เรามาทดลองอีกกี่วัน กว่ามันจะเรียนรู้กว่ามันจะลงตัว
ไม่มันลงตัวเลยครับเป๊ะเลยครับเพราะว่าเรามีต้นแบบมาอยู่ครับ
นี่เป๊ะเลย อ๋อ
มาถึงก็เป๊ะเลย
ครับ
วางก็
ต่อยอดไปทำอย่างอื่นได้เยอะเลย
ครับใช่
ใส่วิดีโอมาอย่างนี้
ครับ ประหยัดน้ำมันยอมรับว่าประหยัดครับดีกว่าเราใช้
แล้วถ้าเกิดว่าเราใส่ไอตัวไอแกนมูเล่เล็กกว่านี้รอบมันจะจัดกว่านี้ไหมพี่
มันจะช้ากว่านี้ครับเพราะว่าตัวนั้นมันเล็กแล้วไงครับ
ล่ะ อ๋อ
ครับ
คือต้องมีตัวเล็กตัวใหญ่
ใช่ครับ
โอเคโอเค
ครับ เพราะว่าถ้าเล็กกับเล็กชนกันมันจะ แรงมันจะน้อยมันจะ ต้องมีตัวใหญ่ตัวเล็ก ถ้าตัวนี้เล็กตัวนั้นก็ต้องใหญ่
อย่างนี้คือไม่สงวนลิขสิทธิ์ใครทำก็ทำได้เลย
โอ้เขาไม่เสียงวันครับใช่ครับ
มาดูงานได้เลย
มาดูครับแต่เขาทำเยอะแล้ว เราก็ไปดูไปก๊อปจากเขามาเหมือนกัน
เอ้าไม่ใช่เขาจดลิขสิทธิ์ไว้เราพี่
โอ้ สวยเลย โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
นี่ครับ พี่ทินทบบัณฑิตครับ เสียงหล่อเสียงหล่อ โอเคครับสวัสดีคร
ไปคัรับผม
บ